สวัสดีครับผมวันนี้เฮียก็จะมาเล่นเกมสล็อตของค่าย PG กันให้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากรู้เป็นเกมอะไรเนี่ยรอติดตามกันได้เลยครับผม กราบสวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมก็อยู่กับเกม Way of the Qilin นะครับผม บอกเลยว่าวันนี้เฮียมีสูตรการซื้อ free spin มาแนะนำครับผมว่าซื้อยังไงให้คุ้มซื้อยังไงให้ได้นะ ก่อนอื่นนะผมสมมุติว่า ผม มีหมื่นอันนี้15,000อันนี้7,500นะตั้งไว้สัก2ราคาอย่างนี้แล้วลอง bet ดูก่อนครับสัก10ทีนะ แล้วก็มาดูกันว่าอันไหนแตกดีที่สุดนะครับผมถ้าเกิดว่าอันไหนที่แตกดีสุดอ่ะให้ซื้ออันนั้นครับผมเข้าใจไหมครับถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวไปรอดูพร้อมๆกันนะ อันนี้มีไหลนะอันนี้มีไหลนะครับผมโอเคครั้งที่2ครั้งที่3ครับ ครั้งที่4ครับผม ครั้งที่5ครับ ครั้งที่6ครั้งที่7ครั้งที่7มีเข้าอยู่ ครั้งที่8ครับผม ครั้งที่9ครับ ครั้งที่10ครับผม โอเคทีนี้เราก็จำได้แล้วนะผมว่า bet ที่100ของเราเนี่ยหรือ bet แรกของเราเนี่ยเราหมุนมาเราเข้าทั้งหมด5รอบนะผมเดี๋ยวทีนี้เราก็ไป bet อีกราคาหนึ่งกันนะครับผมแล้วมาดูกันว่าถ้าเกิดเข้ามากกว่า5รอบเนี่ยให้ซื้อ free spin ไอ ราคานี้ได้เลยนะครับผมเข้ารอบที่1ครับผม นับนะไหลก็นับนะครับผมรอบที่2ครับ ไปต่อครับ มาครับผม ยังไงครับ ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะผมว่าแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับผมว่าอะไรออกดีสุดนะครับ โอเคผมตัดสินใจซื้อเลยแล้วกันเพราะว่ายังหมุนไม่ถึง10ทีนะครับแต่ว่าออกมาเท่ากันแล้วนะแค่นี้ครับผมวิธีการตัดสินใจซื้อนะเมื่อกี้ทุนผมมีอยู่ 83,000 หรือ 89,000 เนี่ยเรามารอดูกันนะว่าจะได้ไหลดีขนาดไหนนะครับผมบอกเลยว่าสูตรการซื้อ free spin นี่จำเป็นมากนะครับผมถ้าใครที่เล่นบ่อยๆเนี่ยจะรู้เลยนะ สำหรับคนที่เกียจหมุนนะครับผมมาซื้อเอานะนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับผม คูณ30 free spin ครับมารอดูกันครับผม เปิดมารอบแรกไม่มีเลยรอบ2ว่ายังไงครับ รอบ2เงียบอยู่ไม่เป็นไรครับผมรอบ3ครับผม เฮ้ยเงียบไปหรือเปล่ารออยู่ครับผมเดี๋ยวรอไหลมีเข้าอยู่ครับผม20 บาทนะยังไงมีอีกไหมไม่มีแล้วยังเหลือ6รอบคูณ4นะครับผมเหลือ6รอบคูณ4นะ สวยงามครับผม320คูณ 4,200นะ ยังไงมีอะไรอีกเปล่ามีอะไรอีกเปล่าไม่มีแล้วนะ คูณ7ยังเหลืออีก5รอบนะผมคูณ7ยังเหลืออีก5รอบยังไง มีเข้าอยู่20คูณ5เป็น140ครับผมมีอีกไหม ไม่มีแล้วครับผม เหลืออีก4รอบตอนนี้อยู่ที่คูณ10แล้วนะ190คูณ10เป็น1,900ครับผมยังไงมีอีกไหมไม่มีแล้วเหลืออีก3รอบคูณ13ครับผม รอดูกันเอารอดูกันเอานะ มีเข้าอยู่ครับผม1,800ครับมีอีกไหมมีอีกไหม มีอยู่อีก80คูณ16ครับผมเป็น1,280มีอีกหรือเปล่า มีอยู่อีก360คูณ19เป็น6,800แล้วนะ เป็นไงครับผม120คูณ22เป็น2,600สวยงามครับผมไหลมาเรื่อยๆเป็นอีก2,200นะ สวยงามครับสวยงามมันต้องอย่างนั้นครับผมบอกเลยว่าสูตรนี้เห็นผลจริงๆนะบอกเลยว่าสูตรนี้เห็นผลจริงๆดูกันเอานะผมดูกันเอานะได้มาเท่าไหร่นะผมดูกันเอานะ22,000นะตอนนี้มันมีอยู่25,000แล้วยังเหลืออีก2รอบนะผมเดี๋ยวมาสรุปให้ดูกันนะครับผมว่าได้เท่ากำไรมาเท่าไหร่นะบอกเลยว่าคุ้มๆกันไปครับผม ยังไงหมดย่างหมดย่างหมดแล้วนะครับผมหมดแล้วนะ ดูนะครับผม10 free spin 10 free spin ได้มา 25,000นะครับผมแปลว่าเราซื้อมา 15,000ได้กำไร10,000เลยนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับพอสมควรเลยครับผมก็นี่ก็เป็นสูตรการซื้อ feature สำหรับเกม Way of Qilin นะครับผมก็ง่ายๆเลยนะก็หมุนดูเอาง่ายๆแล้วผมถ้าอยากได้ก็ทำตามเฮียเลยนะก็อย่าลืมกดติดตามเฮียด้วยแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ add ไลน์เฮียไปพูดคุยกันได้นะครับมีเทคนิคมีอะไรบอกกันมากมายเลยนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม